สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะ ทุกคนหยิบกันหยิบทุนกันมาที่ หกร้อย จะไปเริ่มกันที่ bet ยี่สิบ แล้วก็ auto กันไปที่ สามสิบ หมุนนะคะ เอาไปกันที่ J นะคะ เอาแตกกันไปแล้วค่ะ ไปกันต่อที่ K นะคะ ไปกันที่ A ค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ เอาไปกันที่ J นะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ ห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ เอาแตกกันไปที่ Q ค่ะ เอาไปกันที่สีแดงนะคะ ต่อกันไปที่สีเขียวค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ ห้าร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ ไปกันที่ สิบ ค่ะ ต่อกันไปที่ J นะคะ เอาไปกันที่ Q ค่ะ ไปกันต่อที่ สิบ นะคะ ตามไปที่ J ค่ะ เอาไปกันที่สีแดงนะคะ เอาละค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ เอาไปกันแล้วค่ะ เอาแตกกันไปที่ Q นะคะ เอาละค่ะหมุน auto จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ auto เพิ่มไปอีกสามสิบหมุนค่ะ เอาไปกันที่สีเขียวค่ะ เอาละค่ะ scatter เรามาสามตัว เอาแตกกันไปที่ K ค่ะ เอาละค่ะรอบนี้ตัวที่สี่จะมาหรือเปล่า เอาแตกกันไปที่สีม่วงนะคะ scatter ตัวที่สี่ไม่เข้านะทุกคนเงินรางวัลได้กันไปที่ แปดร้อยแปดสิบสองบาทนะคะ เอาแตกกันไปที่ A ค่ะ ไปกันต่อแล้วนะคะ ตามกันไปที่ K ค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะคะ เอาราคา scatter มาสี่ตัวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันที่สิบหมุนค่ะ เอาแตกกันไปที่สีเขียวเลยนะคะ ไปต่อกันที่ K ค่ะ ตามกันไปที่สิบนะคะ ไปกันที่ K ค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ เอาไปกันที่สิบค่ะ ไปกันที่ Q นะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ แปดร้อยสี่ บาทค่ะ เอาแตกกันไปแล้วนะคะ ไปกันต่อที่ J ค่ะ เงินรางวัลได้ไปที่ สองร้อยสิบแปด บาท เอาละค่ะหมุนฟรีรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่ สามพันสามสิบสี่ บาทนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็ขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบให้ลองมาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ